พี่ก็ไม่รู้แต่ก็เลยโทรมาถามแกว่ามันด่วนไหมถ้าด่วนก็
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราจะมา
นี่ไงครูกำลังไปงานนี่แหละพี่ให้ไปเอาวันนี้แหละแต่ว่า
โหลดแอป ใหม่กันนะคะทุกคน
มันไว้
ก็มาดูกันนะคะว่า
มันก็เลยวิ่ง ซอยสิบแปดให้เขามา
เราอ่ะจะเอาแอปไหนเนาะ
เออเต่า
อันนี้เราขอลบแอปนี้ออกก่อนนะคะ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนถ้าเขาโอนวันนี้หรือ
ไง
ทานแม่นะคะก็
ไป
เป็นแอป
อ่าโอเคโอเคครับ
ราคาที่ Powerline ได้
อะไรอะ
ซึ่งพอพี่
เดี๋ยวแป๊บนะคะ
หาไทยมันอ่ะ เออ พอพี่ไปหาไทยมัน
นี่นะคะก็คือ
แม้กระทั่ง Powerline ได้ราคานี้พวกกูก็ได้ราคานี้
แอปถ่ายวิดีโอในนอก
อ้าวถ้าถ้าได้ราคานี้กูจะ
แบบ ข้างนอกแบบนี้นะคะทุกคน
ทำงานยังไง
ก็เดี๋ยวเรารีบไป
เพราะว่ากูต้องไปประมูลต่อแบบ Powerline ถ้า Powerline ตั้งราคานี้ปุ๊บสิบสามเปอร์เซ็นต์
โหลดแอปกันเลยปึ๊บ กดเข้าไปตรงนี้ และนี่ก็คือ
คือพี่สมมติว่าอะถ้า Powerline ได้ราคาสิบบาท
วิธีทำ
บวกค่ากำไรของเขา margin ของ
ภาพแบบเคลื่อนไหวนะคะ
เปอร์เซ็นต์
มาดูกันไหมเอาไหมเอาไหมทุกคน
สามบาทสิบสามสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือสามบาทก็คือเป็นสิบสามบาท
เอาใช่ไหมโอเค
แม่
ซึ่งเล้ง
เมื่อกี้โลมันบอกว่า
สิบสามบาทอ่ะ
มันโลโทรมาคุยเรื่องแอร์ใช่ปะมันบอกว่า
มันไม่ได้ไง ซึ่ง gap ตรงเนี้ยมันไม่แค่สาม
ชื่อ ทุกคนก็สามารถโหลดได้นะคะ
ถูกปะ
ไม่เออ
ซึ่งกูทำงานไม่ได้คือราคากู
เออแล้วหนูก็เลยบอกว่า
จากตรงนี้เลย
ไหมล่ะแค่
คนแล้ว
ตรงนี้นะคะตรง
ก็เลยก่อน
ราคา
ที่เราก็ยังเคลื่อนไหวอยู่นี่
บาทนี้เหรอสิบเอ็ดบาทห้าสิบนี้เหรอไม่ได้
แม่เขาถ่ายยังไง
โอเค ก็
เพราะถ้าเป็นสิบสามบาทคือมาเสา
นี่นะคะก็สุดยอดเลย
อย่างน้อย margin ของไอ้กำไรของของ
เออหนูก็ตอบมันอยู่
Powerline
ก็เดี๋ยวเรารอแอปโหลดเสร็จนะคะ ก็ไปหาอะไรดูก่อนเนาะ
โลมันเซลหนูว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปเติมน้ำมันก่อนได้ไหมหนูบอกมึงกล้าไหมล่ะกล้าไหมล่ะ หาวะตลกดีโล เออ
ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัย
อืม
ด้วยนะแม่เราคุยโทรศัพท์อยู่เนาะ
เออโซนโซนโน้นโซนนั้นมันไม่ให้ใครไปยุ่งเลยนะแม่จำงานเขมรได้ปะ แม่แม่จำงานเขมรได้ปะ เออ
หุยดูคลิปสลามดีกว่า
โอ้โอ้โอ้
เจ๊ แต่ไม่รู้จะอยู่ เออเทมเปอร์ใส่ธรรมดาไปแต่มันจะอยู่นานเหมือนเขาหรือเปล่าไม่รู้เด้อเพราะมันไม่ได้โอบเหมือนเขาเนาะ
ไม่แต่มันไม่ได้โดนขูดอะไรนี่ เอ้า
คราว
ตรงนั้นมันตรงนั้นแดดมันถึงเลยเหรอ
คราวนั้นก็ คราวนั้นก็ว่าไปแล้วไปตอนนี้เอาส่งงานไปก่อนน้องเอ๋ย แก้ผ้าเอาหน้ารอดเลย
แกพาไม่น่าจะไม่น่ารอด
นี่นะคะเขาก็เล่นสลามแบบ
ผักชีโรยไปก่อนผักชีโรยไปก่อน
เหมือนแบบสนุกมากเลยนะคะเนี่ย อืม อืม
นี่กี่ พี่ว่ามันเรียนแบบเด็กบ้านเขาอ่ะ เออ มันน่าฮักอ่ะ ทั้งๆที่มันมีตังค์อ่ะ นี่ชอบ
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะว่าแอปเราได้หรือยัง
เหมือนที่เหมือนลูกพวกนิวเคลียร์อย่างเงี้ยนะนั่นโอ้โห
อ๋อ ยังไม่ได้ค่ะ ไปดูต่อกันเลย เดี๋ยวเราไปดูช่องเราดีกว่าปะ นี่นะคะก็เปลี่ยนโปรไฟล์เรานะคะ ก็เดี๋ยวเรามาบอกก่อนนะคะในคลิปนี้ ก็ตอนนั้นที่เราบอกไปก็นานแล้วเนาะ คือเราจะมาบอกว่าเราอะเปลี่ยนชื่อใหม่แล้ว Tonaor Rainbow ไง จำได้ไหมตอนนั้นนะคะทุกคน ก็ใครจำได้ก็นะ ทุกคนก็นี่นะคะก็ Tonaor Rainbow นะคะ ตอนนั้นเป็นโปรไฟล์แม่เรากับชื่อแม่เราเนาะทุกคน โอเคนะคะทุกคนก็นั่นแหละ เราก็เปลี่ยนแล้วเนาะ ก็ได้แล้วใช่ไหม ใช่ใช่ได้แล้วแหละทุกคน นี่นะคะเรามีคนติดตามห้าคนแล้ว ดีใจมากเลย นี่นะคะก็มีคลิปหลายคลิปเลยที่เราทำเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะมาถามในคลิปด้วยนี้ด้วยนะคะว่าทำไมคลิปบางคลิปนี่มีคนดูเยอะมากๆเลยนะคะ นี่นะคะก็คือเราจะมาถามว่าคลิปเป่าหลอดที่ตอนที่เราทำตอนตอนห้าขวบนะคะ ตอนเราเป็นเด็กเนาะทำไมถึงมีคนดูเยอะคะก็นี่นะคะก็งงมากๆเลยนะ ก็นี่นะคะ มีคนกดไลค์กดไลค์ตรงคลิปวิดีโอนี้ เต้นเพลง Five Nights at Freddy's นี่นะคะ เราขอกดให้ตัวเองบ้าง ไปแล้วนะคะทุกคน คือเราจะมาบอกว่าถ้าเต้นนี่คือแบบรับไม่ได้เลยอะ่ะ คือรับไม่ได้สุดๆเลยนะคะทุกคนก็ คือน่าอายมากเลยนะนะ น่าอายสุดๆ ไปดูกันดีกว่าว่าแอปได้หรือยัง โห ทำไมช้าจังเลยเนี่ย อย่าบอกนะว่ามันไม่ได้เนี่ย ดูก่อนนะ โอ้ ได้ตั้งนานแล้วทุกคน แล้วทำไมมันไม่โชว์ขึ้นมา หายไปไหนแล้วนี่ ดูสิ อ้าว ลองทำวิดีโอแบบภาพกัน ก็เราสามารถเลือกภาพได้เนาะ เลือกภาพได้ เลือกภาพได้ ถึงสามสิบภาพเลยเนาะ เอาคลิป เป่าหมากฝรั่ง เป่าหมากฝรั่ง โอ้นี่อันนี้ด้วยน่ารักดี โอเคไปไปกัน ดูเอาทั้งสองภาพก่อนนะคะ เราไม่รู้ว่าจะเลือกภาพไหนดีเนาะ ก็นี่นะคะ นี่นะคะทุกคน เดี๋ยวรอโหลดแป๊บนึง อ๋อทำเป็นวิดีโอได้ นี่ แบบนี้ดีกว่า มา ดูกัน นี่ล่ะ ตอบเลย ต่อกันเลยนะคะ มาดูกัน ไม่เอาดีกว่าทุกคน เราอะเอาภาพเยอะๆดีกว่า เอาใหม่ เอาใหม่ เอาภาพของบิวตี้ดีกว่าค่ะ นี่นะคะ ถ่ายภาพบิวตี้ก็จะมีเยอะแยะไปหมดเลย
เอ้าเอ้ยยุ้ยคุณพิษ
เอาภาพนี้นะคะ
ยุ้ย
อยู่ในรถ
โอพันนางรัก
แล้วก็เอาเอาอะไรดีอะ
เวลาลูกมันออกมามันจะชื่อน้องเห็บน้องเหาเว้ย
เอาภาพนี้แล้วกันสวยดี
กูละเครียดเลย
ทำไมอ่ะงงเลย
แล้วก็ภาพนี้
มันชอบหมาชอบแมวไง
แล้วก็
มันจะตั้งมันเอาอย่างนั้นจริงเหรอไม่อายสงสารลูกเหรอวะ ชื่อน้องเห็บน้องเหาเฉยเลยเว้ย
ภาพไหนดีเนี่ย
เออน่ารักดีพี่ชอบว่ะตลกดี มากเลยขำเลย ดูไปดูมาน้ำตาไหลตามเฉยเลย
ก็อยากดูงานแม่เรานะคะทุกคน
มาตีว่า
มันก็เป็นงานแม่เราเนาะ มันมีลายด้วยเนี่ย นี่นะคะทุกคน นี่นะคะก็ เลือกไปมั่วๆแล้วกันเนาะ ปึ๊บปึ๊บโอเค ก็เราเลือกมาห้าวิดีโอแล้วเนาะ ก็เลือกมาห้ารูป